สบายดีเมื่อนี้อาจารย์ขาฝนจะสอนเกี่ยวกับคิดไลคะแนนเนาะเพราะว่าส่วนนี้แมนส่วนกาจะเซ็งแล้วเนาะเขาจะคิดไลคะแนนเาจะใช้สูตรคิดไลคะแนนแบบใดเนาะอาจารย์ขนาฝนจะสอนคิดไลคะแนนหนึ่งแมนเขารวมคะแนนสองแมนเขาจะเฉลี่ยคะแนนอันที่สามแมนเขาจัดทีเฮียนทีได้ที่เท่าใดเนาะ เอามาเบิงน้ากันวะอาจารย์คำผลจะใช้สูตรอย่างแต่คิดไรคะแนนแบบใดจังไว้เนาะจะเหตให้เฮาอาสะดวกสบายขึ้นเนาะเอาไปเบิงน้ากันแหละจะลืมกดติดตามสวยเป็นกําลังใจให้อาจารย์คาพลในเดอ้อคะแนนที่เขาเกียมไว้ที่จะเสลียคะแนนเนาะจะรวมคะแนนอันนี้แมนอาจารย์เกียมไหวเนาะ วิธีคิดไร์คะแนนใส่เซเนะทำบิดแม่เท่าจะรวมคะแนนอาจารย์จะใส่สูตรวิธีทำบิดเนาะวิธีหนึ่งเท่ากับเมื่อเท่ากับเฮาไปหาสูตรเนาะหาสูตรนี้เนาะกดหาสูตรเท่าไปหาสูตรซ้ำเนาะเมื่อเขากดสูตรซ้ำแล้วมันจะคิดไห้เฮาเนาะแต่เราพิชาแต่ละบุคคลเรียนเนาะที่นะทสซ็งแล้วเขาจะรวมคะแนน หลังจากนั้นเขาจะไล่ไหลเหมือนไลแล้วเขาจะกดอินเตอร์ในเป็นคีย์บอร์ดนะเนาะคือคอมพิวเตอร์เนาะพาจะกดอินเตอร์เนาะจะขึ้นไล่เขา้าเห็นมอหลังจากนั้นแมนเขาจะคุมเนาะถ้าว่าเขาเปะใส่เบื้องนี้แมนจะเป็นหมายสอนบวกสีขาว,นะาวเนาะแต่ว่าถ้ามาเป๊ะใส่บนแจนี่จะเป็นไม่บวกสีดำเขาคุมกดค้างไว้เขาหลากล,ลุ่มเนาะ หลาจุนมดเนาะหลังจากนั้นแมนจะได้คะแนนเฮารวมคะแนนเนาะรว,วมคะแนนอันนี้แมนวิธีที่หนึ่งเฮามาเบิงวิธีที่สองประนดี้เนาะมาเบิงวิธีที่สองแบบไดวิธีที่สองแมนเขากดบอวลฮองรวมคะแนนเนาะหลังจากนั้นแมนเขาจะใช้เทากับเนาะ เถวครับเทวครับเม่ใช่แถวครับเดี๋ยวเขาสังเกตเพิ่งว่าแต่เทิงนี่แม่นก็จะเอิ่นว่าทันแต่เทิงหางลุ่มๆเนาะแตเต้สายห้ากว่าแม่นก็จะเอิ่นว่าแถวนี่แม่นมีหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสามแถวแม่นเป็นตัวเลขคะแนนเนาะเอิ่นว่าแถวที่สามวันนี้ยูทันที่เท่าไหร่ มีมี A B C เนอะแสดงว่าเป็น c ีสามเนอะ c ีสาม D สาม E สาม F สามเนาะเขาจะเท่ากับแล้วเขาจะใช้สีสามบวกบวก D สามบวก E สาม บวกเสามบวก G3 บวกบวก G3 บวก h สามบางคนงงว่า G ีสมาติไซดีสามมาติไซอีสามมาติไซเนาะย้อนว่าเลกสามมา มันจะอยู่ในแถวที่สาม C นี่อยู่ในทันเป็นบ่าคะแนนเจ็ดนี่จะอยู่ในทันที่ C เนาะมีเออแถวทัน C เนาะมี C สาม D สาม E สามเนาะหลังจากนั้นแมนเฮาบวกแล้วเฮาจะกด enter เนาะเฮาจะกด enter ว่าถือบอเฮาบวกเฮากินไรถือบอกินไรไม่เนาะ ขอกดพิษเนาะอะไไหมเท้ากับนะับเนาะเท้ากับับสีสาบววดีสาบัวดีสามบวเอฟสามบวบวจีส e า บวกทีสามเดี on blessed, ๋ยวเาจะคิดลาเฮาเนาะถ้าว่าเฮ้าบวเฮ้ากดผิดมันจะบวกคิดลายเฮ้าเนาะถ้าเฮ้ากดเฮาบวกถือตามแถวตามทันทำแถวแมนจะคิดลาเฮ้าเนาะหลังจากนั้นแมนเฮาจะคุ้มคือไม้บวกเนาะคือเกาเนาะ อันนี้แมนพิธีที่สองเนาะการบวกเลขรวมเลขเนาะต่อไปแมนเฮาเสลียเนาะเฮาสลียคะแนนเอาเสลียคะแนน,น,นแมนเฮาจะใช้อันเสลียแมนถ้าจะใช้เครื่องไม้เครื่องไม้หารเนาะมันจะเป็นอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะมาสเกตเบิงว่ามันโบคือเนาะมันกขคืออยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือเนาะมันจะต่างกันนิดนึงเพราะว่าเครื่องไม้ การคูณเลขคิไลเลขอันจักคิไลในเครื่องคอมพิวเตอร์กับเครื่องโทรศัพท์มือถือต่างกันเนาะอันนี้คือเอินว่าอันนี้อันนี้เมนบวกลบคูณคูณก็คือเครื่องหมายต่างกันอยู่ว่าดอกจันเนาะอยู่ในโทรศัพท์บบมีอยู่ในเครื่องเมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เมนจะมีเครื่องหมายดอกจันเนาะและเลขหารเมนจะเป็น เครื่องไม้คอลอนเนาะอยู่ในภาวะอยู่ในคีย์บอร์ดแมนเทาจะกดเครื่องไม้เครื่องไม้ถามเนาะต่อไปแมนเท้าเสียคะแนนเท้าเสียคะแนนอยังก่อนอื่นแมนเทาเท่ากับอย่าลืมเท่ากับเนาะหลังจากนั้นแมนเฮาไปกคบอลคะแนนเท่ารวมทำบิดบ่ หลังจากเขากดคะแนนที่เขารวมทบนิดแล้วเขาจะใส่เครื่องไม้เครื่องไม้หารเนาะเขากดยู่บอนเพนคีย์บอร์ดก็คือเครื่องไม้เครื่องไม้ถามเนาะเห็นบ่ในนั่นแมนเขาจะกดเหลขกหกเครื่องไม้วาเลขกหกมาที่ใส่ เฮามาเบิ้งนะเนาะเหล็กหกแมนมาจากหกวิซาเนะาะถ้าว่าชิวิซาก็ใส่เหล็กซบใส่หนึ่งสองหนึ่งวิซาสองวิซาสามวิซาสี่วิซาห้าวิซาหกวิซาเนาะเป็นเฮากดเหล็กหกหลังจากนั้นแมนเฮาจะกด Enter นะอินเตอร์เนาะอันนี้แมนการเสรียคะแนนให้เฮาเมื่อในนั้นแล้วเฮาจะหลักคือเก้านะกดทําไหม บวกกางไหวเขาหลากเนาะอันนี้การเสรียคะแนนแบบง่ายเนาะต่อไปแมนเขาจะจัดวิธีจัดอันดับเนาะนเหียนเก่งกเหียนในที่หนึ่งเหียนตกเหียนได้นนคะแนนที่เท่าไหร่เขาต้องจัดอันดับเนาะก่อนอื่นแมนเขาอย่าลืมกดเท่ากับเทนะากับหลังจากนั้นแมนเขาจะเขาจะกดคะแนน สีเรียทําิษเนาะผมถือเรียกเออพิดพิษพิษก่อนอื่นแม่เท้าเท้ากับนะ๊บเนาะเขาจะใส่สูตรเนาะเขาจะใส่สูตรจะใส่สูตรเกินว่าแรงเนาะใส่สูตรแรงเนาะมีอาแรงเนาะอาร์อาร์อาเอ็นเคเนาะเขาจะใส่สูตรตัวนี้เนาะ ในเวลาเฮาเฉลี่ยคะแนนเฮาจะใส่สูตรตัวนี้เนาะจะสวยให้เฮาเฉลี่ยคะแนนโอมนในการจ,จัดที่เนาะจัดทีคะแนนจัดทีนักทีนเนาะใดทีหนึ่งหรือทีตกเฮาจะใส่สูตรตัวนี้เนาะสูตรแทงน,นี่เนาะก่อนอื่นเมนเท่ากับอา N, a N, ์เเนาะ เฮาสุดท้ายเนาะแพงเนาะหลังจากนั้นแมนเฮาจะได้สตดจัดที่เนาะแพงเฮาไปกดที่คะแนนเสียทำอิดหลังจากนั้นแมนเฮาจะใส่คำว่าหรือจุดเนาะมาจุดต่อไปแมนเฮาหลากเนะเาะเฮาหลากแต่คะแนนทำอิดจุสุดเนาะจุดสุดท้ายต่อไปอเนียเฮาจะล็อก เขาจะล็อกไว้เนาะโดยเ้ากด f4 เนาะมันจะมี f1 f2 f3 f4 f5 f6 f7 l i n f เนาะแต่อาจารย์แนะนำว่าเขนาล็อกไว้คะแนนบอห้มันพิด no? เขาจะกด f4 เนาะเผื่อล็อกไว้เวลาเ้ากด f4 นมันจะเปลี่ยนในสูตรนี้เนาะเห็นบ่อาจารย์จะกดเป็น f4 เ no? นาะเบิ่งนำกันเห็นบ่จะเปลี่ยนเนาะ หลังจากนั้นแมนเฮาจะเห็นยังหลังจากนั้นแมนเฮาจะกด enter เนาะเห็นบอจะขึน้นลายจัดที่เฮาเนาะผู้ผู้ใดได้คะแนนลายเนาะจไดใดทีหนึง่งหลังจากนั้นแมนเฮาจะเฮาจะยัางจะลาคือเก้าเนาะว่าผูดด้ใดได้ทีหนึง่งเนาะอ่ามีแมนการจัดที่เนาะไดท้ทีหนึ่งทีสองทีสามว่าผูดด้ใดเนาะ อันนี้คือการคีรายคะแนนเนาะสวยเฮาครูอาจารย์พนักงานเนาะจีคีรายคะแนนหรือนักเรียนว่าอยากอยากไล่คะแนนเนาะอยากไล่คะแนนโดยตนเองว่าตัวเองได้เท่าไหร่การมีเตเท่านี้เนาะสวยกดติดตามเนาะให้เพื่อเป็นกำลังใจสีเฮดคลิปบทสอนต่อไปเนาะขอขอบใจ